ลือกซื้อรถดำนามือสองเลือกแบบใดเลือกจั่งใดเดี๋ยวมื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งวิธีการเลือกซื้อรถดำนามือสองครับ สมมุติว่าเราสิเลือกซื้อรถดำนา
ครับ
สิ่งแรกที่เราสิเบิ่ง
ครับ
สิบ่ติว่ายี่ห้อไหนเนาะ สิบ่ติว่ายี่ห้อใดเป็นยี่ห้อใดก็ช่าง
ครับ แม่นจะเว้ารวมๆครับแม่น
เอารวมรวม
ครับ
โดยรวมแล้วสิ่งที่เราต้องเบิ่งมีหยังแหน่ เดี๋ยวให้ช่างตุ๊เป็นคนบอกเลยครับ เอ้า
ครับเรื่องแรกนะครับสำคัญที่สุดก็คือชั่วโมงของรถนะครับเพราะว่าเราจะเบิ่งชั่วโมงเป็นหลักรถเครื่องจักรทำงานโดยชั่วโมงนะครับบ่ได้ว่าเป็นปีนะครับเป็นปีอีกส่วนหนึ่งแต่ชั่วโมงนี่คือเป็นเวลาที่เขาทำงานน้อยหลายอันนี้คือเป็นตัวแรกอย่างที่สองก็คือให้สังเกตโดยรวมของตัวรถนะครับว่ามีสภาพการใช้งานหนักเบาส่ำใดนะครับก็คือมันจะเป็นอันนี้สังเกตโดยสายตานะครับสายตาแล้วก็สตาร์ทเครื่องเบิ่งนะครับลองปักดำเบิ่งลองเดินเบิ่งนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญเราต้องเบิ่งให้มันเป็นค่อนข้างจะละเอียดพอสมควรนะครับเพราะทุกมื้อนี้ผู้ที่เขาขายผู้ที่บริการเขาจะตรวจเช็คให้พร้อมอยู่แล้วแต่ว่าหน้าที่ของเราสำคัญที่สุดก็คือเราต้องเลือกเบิ่งนะครับให้มันได้ถูกใจของเจ้าของนะครับแล้วก็สอบถามให้มันละเอียดถี่ถ้วนนะครับมันจะบ่ได้เกิดปัญหานะครับมันเพิ่นก็จะแนะนำว่ารุ่นใดตรงไหนมันจะสอดคล้องกับเรานะครับ
แต่ว่าตามที่เราดำ ตามที่ช่างตุ๊ขับรถมาใช้หลายยี่ห้อนี่เนาะ
ครับ
ส่วนมากนี่เครื่องบ่ค่อยเป็นหยังเนาะ
ครับ
ถึงแม้ว่าชั่วโมงหลายหลายนี่เครื่องมันสิบ่ค่อยอันนั้นปานใด
ครับ
แต่ว่าโดยหลักโดยรวมแล้ว อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นหม้องชุดปักดำมันเนาะ หม้องมันมีราคาแพง
ชุดที่เพิ่นว่าเป็นชุดที่สิ้นเปลืองแล้วก็สิเป็นจุดอ่อนไหวก็คือชุดปักดำนี่แหละครับชุดปักดำบ่ว่าสิเป็นหัวปักดำตัวชุดท้ายแผงท้ายสำหรับการปักดำนี่แหละครับก็ถือว่ามาเป็นส่วนที่สำคัญเพราะว่าสมมติว่าเป็น4แถว5แถว6แถว7แถวนะครับจำนวนแถวมีต่างกันแต่ว่ามีหัวใดหัวหนึ่งมีปัญหาก็ทั้งหมดมันก็ดำไปบ่ได้ดังนั้นก็คือการตรวจเช็คซ่อมบำรุงปรับปรุงอยู่เรื่อยๆอันนี้คือเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับอันนี้คือเราต้องเป็นตัวที่เรียกว่ามันเป็นตัวสิ้นเปลืองในจักหน่อยครับ
จุด ครับ
ตัวนี้มันจะสอดคล้องสัมพันธ์มาหาตัวไหนครับก็คือเรื่องของการปรับหน้าเตรียมแปลงบ่เหมาะสมเตรียมแปลงที่ถือว่าเป็นบ่ดีอันนี้มันจะส่งผลย้อนสะท้อนย้อนกลับมาหารถดำนาทันทีนะครับแต่การเราเตรียมแปลงที่สมบูรณ์นะครับเตรียมแปลงที่พิถีพิถันเอาใจใส่มันก็จะเป็นประโยชน์กับเจ้าของนานะครับหนึ่งดำสวยนะครับแล้วก็เฮ็ดให้ผลผลิตหรือปัญหาต่างๆมันจะลดหน่อยถอยลงได้นะครับแล้วผลผลิตเขาก็จะเพิ่มขึ้น นะครับ อย่างที่สองก็คือตัวที่รถเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเตรียมแปลงบ่ดีบ่เหมาะสม มันจะมีปัญหาย้อนกลับมาหารถคือกันครับ อันนี้คือเราต้องเบิ่งภาพรวม เวลาเราเบิ่งแล้วเราต้องศึกษาให้ดีครับ ก่อนเลือกก่อนใช้ก่อนหานะครับเราต้องศึกษาก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราตัดสินใจพรวดพราดมานะครับ เกิดความผิดพลาดมามันก็จะเฮ็ดให้เราอาจจะเสียความรู้สึกเสียเงินนำนะครับ ประมาณนั้น
ส่วนมากถ้าเล่นรถมือสองนี่คนก็สิย้านเรื่องอะไหล่เนาะ
ครับ
อะไหล่มันก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับผู้ขายเดะเนี่ยอันนี้ผมว่า
ครับ
คนขายนั่นเขาก็ต้องสต็อกไว้อยู่แล้ว
ครับ
ฉะนั้นแล้วไอ้ของอยู่นี่นี่ก็สิเป็นมีอะไหล่
ครับ
มี
อะไรมีทุกชิ้นครับอยู่นี่นะครับบ่ให้ขาดจักชุดนะครับ เพราะว่าตัวใดที่มันบ่มีเราก็จะจัดหามาเตรียมพร้อมให้ทุกชิ้นนะครับบ่ต้องกังวลบ่ต้องเป็นห่วงเรื่องของอะไหล่นะครับ
แต่ว่าซุมื้อนี้บ่ยากสมมุติว่าสั่ง
ครับ
เช้าสั่งเช้ามื้ออื่นเช้าก็ได้มื้อเดียว24 ชั่วโมง
แต่สำคัญที่สุดก็คือก่อนเราจะเฮ็ดงานทุกครั้งนะครับรถเราก็ต้องเตรียมพร้อมตรวจเช็คให้ครบ 100% การเฮ็ดงานมันก็จะ เขาเรียกว่าเกิดปัญหามันน้อยนะครับปัญหาให้น้อยสุดขณะที่ทำงานนะครับบ่แม่นว่าเราจะไปทำงานก่อนก่อนจะให้มันเกิด ทีนี้ปัญหาก็ถึงดำบ่แล้วงานก็ค้างครับก็กลายเป็นสั่งอะไรมาบ่ทันอันนี้คือขอเตือนไว้ก่อนนะครับเราต้องทุกอย่างเราต้องพร้อมก่อนลงมือนะครับตรวจเช็คซ่อมให้มันเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเรื่องอะไหล่ก็บ่มีปัญหาครับเพิ่นมีให้รับรองให้ทุกชิ้นแล้วก็อะไหล่ที่มีคุณภาพอยู่แล้วนะครับสั่งนำเข้ามาโดยตรง
รถนี่บ่ค่อยมีปัญหาดอก <laughs> ผมว่ามีอย่างเดียวเด้อติดหล่ม
นะครับ ครับแม่น
<laughs> ติดหล่มตามที่พ้อมานาส่วนมากเป็นนำแปลงนาเนาะ
เรื่อง ครับแม่นครับเรื่องลมเรื่องหยังเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติคันพอหลีกเลี่ยงได้เจ้าของนาก็สำคัญนะครับเด้อครับบอกไว้ก่อนบ่แม่นว่าให้เขาติดลมแล้วจั่งเขามาบอกทีหลังอันนี้คือมันก็บ่ดีปานใดนะครับ เตือนกันไว้ก่อนบอกกันก่อน
นอกจากเครื่องยนต์ ชั่วโมง แล้วก็ชุดแผงปักดำ
ครับ
สิสังเกตเบิ่งว่าถ้าเป็นเก่ามือสองญี่ปุ่นนี่ มันก็สิมีพวกอุปกรณ์ต่อพ่วงเพิ่มเติมขึ้นมาบ่ว่าสิเป็นพวกชุดหว่านปุ๋ย
ครับ
บ่ว่าสิเป็นตัวชุดหยังก่อนนะครับนะตัวนั้นโรตารี่
ครับเป็นตัวลอตเตอรี่ลูบครับ ลูบเทือกลูบลบห้อยกบห้อย กรณีที่ปั้นนาบ่เนียนบ่เรียบเพียงบ่พอบ่เหมาะสมบ่เรียบนะครับ มันก็จะมีตัวปรับให้ก่อนนะครับลูบไปก่อนเพื่อจะแต่งให้มันเรียบนะครับให้มันจะได้เนียนขึ้น การปักดำมันก็สวยขึ้น มันก็จะเป็น option ตามรถรุ่นใหม่ๆขึ้นมาครับมันจะพัฒนามาเรื่อยครับ
สมมุติว่าอยู่นี่เนาะครับเนาะช่างตุที่ว่าจอดหลายๆอยู่นี่
ครับ
พวกนี้จะใช้เป็นแบบปั๊มไฮดรอลิกเบิดแล้วเนาะมันสิบ่แม่นแบบสายพานคือแต่เก่า
แม่นครับก็สายพานก็จะมีน้อยที่สุดครับเพราะส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นต้นกำลังนะครับ การขับมันก็จะง่ายขึ้น ตรงไหนที่มันยาก มันก็คือจั่งรุ่นใหม่ๆ จั่งซี้นะครับ มันก็จะเป็นออโต้ คำว่าออโต้ก็คือมันจะซ่อยให้เราแก้ไขปัญหาให้เราหลายกว่าจากรุ่นเก่าๆ รุ่นเก่าๆ มันต้องใช้ความชำนาญของคนขับเป็นหลักนะครับ แต่ทุกมื้อนี้คำว่าออโต้ เรื่องระบบไฟฟ้า เรื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ มันก็จะเข้ามาสอดคล้องเกี่ยวข้องให้เราเฮ็ดงานได้ง่ายขึ้น สะดวกขึ้นนะครับ อันนี้คือรุ่นใหม่ๆ เขาก็จะพัฒนาตาม อันนี้เพื่อจะให้เราเฮ็ดงานสะดวกสบายขึ้น
ซุมื้อนี้ ผมว่าซุมื้อนี้คนสนใจหลายอยู่ แต่ว่าอาจจะยังบ่กล้า
ครับ
จากประสบการณ์เนาะ บ่ว่าสิรถใหม่รถเก่า
ครับ
มันขึ้นอยู่กับคนขับนำเนาะ อันนี้ส่วนหนึ่งแม่นบ่
ครับ
ถ้าเป็นรถบ่ว่ายี่ห้อใดก็ซ่าง เขาออกแบบมาดีเนาะ แต่ส่วนที่เหลือนี่ขึ้นอยู่กับคนขับ ประสบการณ์คนขับ คนก็สิย้านเด้เนาะ
ส่วนใหญ่ก็คือเกษตรกรนี่อาจจะบ่คิด หรืออาจจะคิดน้อย หรืออาจจะบ่ทันได้ คือบ่ทันได้เจอปัญหาหลายเนาะ ก็เลยอาจจะบ่ค่อยอยากเปลี่ยน ราคาข้าวประมาณนี้ หลายๆ อย่างก็ประมาณนี้ ก็บ่อยากคิดต่อคิดเพิ่มนะครับ แต่ว่าทุกมื้อนี้มันจำเป็นแล้วเด้อครับเด้อ เพราะว่าเรื่องคุณภาพข้าว เรื่องวัชพืชต่างๆ หรือโรคพืชต่างๆ มันมีค่อนข้างจะหลากหลาย เราต้องเปลี่ยนนำนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือข้อกังวลของคนจะมาเฮ็ดหรือมาใช้รถดำนา ก็คือเรื่องของการเพาะกล้า ซื้อมาแล้วไผสิเพาะกล้าให้